มาจ้าก็มาอยู่ช่วง recap เมามอยเมาฉ่ำกับ ThamePo อี พี ที่ห้าคุณพี่อ้ายเรื่องนี้เขามีกี่ อี พี แปดเหรอหรือสิบสองน่าจะสักสิบสองไหมแต่จำนวนนาทีแต่ละตอนนะมันน้อยมากเลยเนาะสี่สิบ สี่สิบกว่าเองอะนะเรื่องนี้ไม่เคยเกินห้าสิบนาทีเลยอ่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ของน้องนาโนนะคะก็คือจะไปตามง้อยนาโนให้กลับมาอ่ะฉันงงมากเลยว่า <laughs> เยจุนเนี่ยคืออะไร <laughs> มายุ่งกับเธมโป้ของฉันทำไม เยโป้กลัวการข้ามถนนใช่ไหมที่เขาคุยกับเยเทมก็เหมือนกำลังจะข้ามถนนเนี่ยแหละจ้าแล้วคือฉาก feel อะไรอย่างเงี้ย scene หรืออะไรต่างๆมันส่งมันส่งหมดเลยพอแบบเริ่มมาปุ๊บฉันเริ่มเห็นเท้าแล้วไอ้ยายเทมแน่นอนเริ่ม pan เริ่ม pan ขึ้นมาว้ายการแต่งตัวเริ่มไม่ใช่ pan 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 ขึ้นมาว้ายยายจุน หนูมาได้ไงแล้วการส่งสายตาคือคืออะไรไอ้มันทำให้ฉันคิด <laughs> เป็นจุนโป้ไอ้ไอ้ครึ่งซีรีส์เนี่ยโอ้ยเกินครึ่งซีรีส์มั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่แรกคือเรื่องจุนโป้ค่ะ เรื่องเธมโป้นี่มาข้างหลังเลยมาหลังๆเลยห้านาทีสุดท้ายเรื่องนี้เขาเล่นอะไรกับฉันมันทำให้ฉันจิ้นไปหมดเลยอ่ะจุนโป้จุนโป้หนึ่ง โป้นาโนหนึ่งจุนดีแลนเทมจุน ไอ้แล้วนี่เธมโป้ค่อยมาอีกมาห้านาทีสุดท้ายไอ้เรื่องนี้คืออะไรเคมีสาธารณะมากคือฉันจับจิ้นเกลี้ยง มันมีแววมันมีกลิ่นอะไรบางอย่างเรื่องนี้คือคือยังไงนะแต่ก็จิ้นสนุกสนุกใช้อรรถรสในการรับชม นะคือ feel มันได้ mood มันได้อ่ะคุณพี่เยจุนเนี่ยจะเป็นตัวละครที่แบบทำให้สองคนเนี้ยแตกหักกัน <laughs> อุ้ยเยจุนอะคิดอะไรกับเยเทมหรือคิดอะไรกับเยโป้ไหมหรือคือแบบว่าแค่อยากขัดขวางคู่นี้เฉยๆทำให้เข้าใจผิดกัน หรือเปล่าเพราะว่าเยจุนนะคงแบบอยากให้วงไปต่อถ้าคือเยเทมหรืออะไรอย่างเงี้ยมีความรักอะวงก็อาจจะไปไม่รอดหรือเปล่าฉันก็ไม่รู้ว่าเยจุนน่ะคิดอะไรอยู่เยจุนเป็นตัวละครที่เดายากเดายากมากนะแล้วนางจะมีความฉลาดนางมีความแบบช่างสังเกตอะไรสักอย่างเนี่ยเยจุนน่ะฉันว่าเยจุนเนี่ยมีแผนนะแต่ไม่รู้ว่าแผนอะไรเยจุนเป็นตัวละครที่น่ากลัวมากในเรื่องนี้พอๆกับเยเปมิกาเลยค่ะไอ้หรือเยจุนเป็นลูกชายเยเปมิกาหรือเปล่า <laughs> แก ความแบบโอ้ยเหมือนแม่กับลูกมากเลยเปมิกากับเยจุนอะ feel มวลความร้ายของเรื่องนี้สุดๆนี่ performance ไม่เลิศเนี่ย <laughs> ยกป้ายให้เยจุนนะจ๊ะแต่ว่านางเยจุนคงไม่ร้ายขนาดนั้นหรอกมั้งฉันก็ยังเชื่อใจมั่นใจอยู่นะก็ feel ขัดขวางแกล้งๆแหละคงไม่ได้ชอบใครหรอกมั้งเยจุนอะทั้งเยเทมทั้งเยโป้คราวนี้เยจุนก็เสนอแผนว่าจะทำยังไงให้เยนาโนกลับมาก็คืออ่ะหากิจกรรมมาทำร่วมกันดีกว่าเพื่อให้เยโป้เนี่ยได้ไปสัมภาษณ์เยนาโนตัวต่อตัวประมาณนี้อ่ะเยโป้ก็หาวิธีจนกระทั่งอ่ะ ยายตอนนั้นยายคุณแก้มนะจะมีเอองานอะไรให้วงมาร์ทเนี่ยแหละแต่แบบก็ยังคิดคอนเซปต์ไม่ออกยายโป้ก็ทำท่าทางดุ่มๆเข้าไปในห้องประชุมนั่นแหละ <laughs> นี่ทำไปหาของคราวนี้ก็เหมือนได้ยินเออผมขอโทษนะคะพอดีว่าเห็นแบบได้ยินว่าคุยกันผมเนี่ยนึกอะไรออกบางอย่างเนี่ยอยากจะนำเสนอนี่ก็เลยได้เป็นการตั้งแคมป์ค่ะไปตั้งแคมป์เนาะอ่ะคราวนี้มาทั้งห้าคนก็ไปตั้งแคมป์กันรวมถึงยายนาโนด้วยยายนาโนก็มาคราวนี้ก็จะมีเกมเล่นกันใช่ไหมแบบว่าถ้าใครออกก่อนคนแรกเนี่ยจะต้องได้สัมภาษณ์ก่อนคือตอนแรกเพื่อนในวงเนี่ยอ้ายรวมหัวกันแล้วว่าต้องเอายายนาโนออกคนแรกนะแน่เพื่อที่จะให้แบบอ้ายยายนาโนได้ไปสัมภาษณ์กับยายโป้ตัวต่อตัวให้ยายโป้เนี่ยเป็นคนคุยให้แต่คราวนี้เล่นไปเล่นมายายจุนออกคนแรกค่ะ นะพอยายจุนออกคนแรกปุ๊บก็ต้องรีบไปสัมภาษณ์กับยายโป้ตัวต่อตัวคราวนี้ยายเทมเห็นก็คืองอนแบบเหมือนหึงอะว่ายายจุนไปกับยายโป้อีกแล้วยายเทมจะเป็นประมาณนี้ยายเทมเนี่ยก็จะคิดว่าเอ้ยโป้จุนเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆว่ะยายจุนก็ไปเป่าหูยายโป้อีกว่าเทมเนี่ยคิดกับพี่ก็แค่เพื่อร่วมงานอะเป็นพี่ทีมงานประมาณนี้ยายเทมก็คุยแต่เรื่องงานหรอกไม่มีอะไรนอกเหนือจากนั้นเหมือน อี พี นี้ไม่ใช่ตอนเทมโป้สักเท่าไหร่เป็นตอนจุนโป้คราวนี้ยายโป้ก็ได้สัมภาษณ์ยายนาโนแล้วอ่ะขอพูดถึงน้องเล็กของวงมาร์ทหน่อยนาโนนาโนจะเป็นน้องเล็กที่ feel แบบสดใสที่ฉันเห็นตอนแรกเลยนะ สดใสเป็นน้องเล็กของวงจริงๆปัญหาของยายนาโนก็คือตามที่ยายโป้เนี่ยรู้ทันแหละคือยายโป้เหมือนเห็นยายนาโนเหมือนตัวเองตอนที่แบบเลิกกับแฟนไม่มีงานทำอะไรอย่างงี้ feel กลัว feel ว่าตัวเองจะแบบอุ้ยไร้ค่าไร้ประโยชน์จึงแบบหาอะไรมาทำเยอะๆ feel อยากเรียนนู่นอยากเรียนนี่คือโป้จะเป็นการทำงานแบบว่าหลายอย่างเป็นการทำงานนู้นทำงานนี้ให้ตัวเองแลมีคุณค่าส่วนยายนาโนก็จะเป็นแบบ feel เรียนนู่นเรียนนู่นเรียนนี่เรียนอะไรทุกอย่างอยากหาอะไรใหม่ๆทำตลอดมันเป็น feel แบบเคว้งคว้างกลัวหาอะไรทำเนาะฉันก็แบบอธิบายไม่ถูกเหมือนกันยายนาโนคือกลัวที่จะกลับมาเป็นวงอีกครั้งกลัวการผิดหวังอะแต่คราวนี้ยายโป้ก็ช่วยพูดให้ นะให้นาโนเนี่ยกลับมาเป็นวงอีกครั้งหนึ่งแล้วคราวนี้เยโป้ก็แบบล่อทีมงานให้ไปอีกที่หนึ่งเลยเพื่อให้ทั้งห้าคนนี้ได้คุยกันปรับความเข้าใจกันนะแล้วก็ร้องเพลงแบบถ่ายคลิปร้องเพลงแบบรวมกันเอ้ยมูดนั้นคือดีมากนะตอนฉันดูคือฉันคิดเลยว่าเขาเป็นวงกันจริงๆแล้วว่าเยวงมาร์ทฉันไม่คิดว่าเป็นวงไลแคนเลยฉันคิดว่าเป็นวงมาร์ทเนี่ยคือวงมาร์ทไอ้กำลังร้องเพลงด้วยกันอยู่คราวนี้พอกลับมาที่บ้านวงอะยายนาโนก็ feel หอบกระเป๋ากลับมาอยู่กับพี่ๆเราจ้านะเหมือน feel เข้าบ้าน เอ เอฟ เลยยานาโนเนาะต้อนรับน้องเล็กกลับเข้าวงค่ะเยเทมก็ออกมาแบบน้อยนอกบ้านว่าเออสรุปความสัมพันธ์จุนกับเยโป้เนี่ยเป็นยังไงก็คือยังไม่รู้ไงว่าตัวเองอะชอบเยโป้แต่ feel ก็เหมือนคุยอยากคุยกับเยโป้แหละแต่ไม่รู้ใจตัวเองไงเยเทมอะความสัมพันธ์กับเยโป้ก็ยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่คราวนี้น้องเปปเปอร์ลูกชายของฉัน performance เต็มสิบนี่ก็โผล่มานะให้คำปรึกษากับยายเทมว่าเทมนี่ฉันว่าเนี่ยกำลังมีความรักชอบเยโป้ใช่ไหมเปปเปอร์เนี่ยทำให้เยเทมมารู้ใจตัวเองมากขึ้นมากขึ้นเลยแล้วยายเทมก็บอกว่าแบบไม่รู้ว่าความรู้สึกที่มีให้กับยายพี่โป้เนี่ยคืออะไรยายเปปเปอร์ก็นี่บอกเลยลองทำอย่างนี้ดูไปเขาเรียกอะไรพิสูจน์ใจตัวเองเลยนี่แล้วคราวนี้ยายเทมก็มาจะพิสูจน์ใจตัวเองจริงๆก็ตอนที่ยายโป้เนี่ยกำลังจะข้ามถนนฉันรู้แล้วว่าฉากข้ามถนนนี้ ไอ อี พี ปิดจบต้องเป็นยายเทม <laughs> คงจะไม่ใช่ยายจุนแล้วแหละถ้าเป็นยายจุนอีกรอบคือฉันจะปิดแล้วฉันจะไม่ดูฉันจะไม่ react แล้วอ่ะแล้วพอดีว่าเป็นยายเทมนะจ๊ะก็ feel มาข้ามถนนแล้วแกข้ามถนนแบบโอบเอวอะแล้วยายเทมคือไม่ปิดหน้าปิดตาเลยถ้าแฟนคลับเห็นก็คือรู้เลยว่าเนี่ยคือยายเทมแล้วแบบว่าเห็นกับอยู่ผู้ชายคนนี้เอ้ยแปลกๆถ่ายรูปลงโซเชียลแหละคราวนี้ยายเทมกับยายโป้ก็ได้มาคุยกันจ้ะซึ่งยายเปปเปอร์ก็บอกว่าเนี่ย ถ้าอยากรู้ใจตัวเองลองเข้ามาใกล้ๆเขาเยอะๆพอใกล้แล้วปุ๊บลองจับตัวเขาซึ่งก็คือการกอดคราวนี้ยายเทมอยู่ดีก็มากอดยายโป้เลยค่ะยายเปปเปอร์บอกว่าถ้ากอดปุ๊บได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นผิดจังหวะก็คือนั่นแหละชอบเขาค่ะคราวนี้ยายเทมก็คือกอดปุ๊บอีกสักพักได้ยินเสียงหัวใจละตึกตึก ตึกตึกแน่ ก็คือยายเทมชอบยายโป้จริงยายโป้คืองงว่าอยู่ดีเทมมากอดแบบคือยังไงนะยายโป้คือหน้าเหวอไปเลยจ้ะคราวนี้จบปึ้งอ่ะก็จบดีอยู่อ่ะฉันก็คิดว่า อี พี หน้าเนี่ยเธมโป้น่าจะมาและเริ่มฉากหวานมาแล้วพอดูตัวอย่าง อี พี หน้าปุ๊บ อะไร <laughs> เหมือนจะโกรธหรือจะงอนกันอีกแล้วฮะคือไงก็คือเยวงมาร์ทเนี่ยกำลังจะแบบประชุมปรึกษาหารือกันที่จะมาเป็นกลับมาเป็นวงอีกครั้งใช่ไหมแต่ประเด็นเกิดเรื่องแล้วคือยายเปปเปอร์ไม่อยู่แล้ว <laughs> เป็นปัญหาของยายเปปเปอร์อีกแล้ว อี พี หน้าก็คงจะเป็นตอนของยายเปปเปอร์ตอนแรกฉันก็งงแหละว่าทำไมตอนแรกยายเปปเปอร์อะกลับเข้าวงมาง่ายจังฉันก็คิดว่ายายเปปเปอร์เขาไม่มีปัญหาอะไรแหละอ่ะสรุปมียายเปปเปอร์คือน่าจะเป็นคนสุดท้ายแล้วตอนแรกฉันคิดว่ายายนาโนเป็นคนสุดท้าย อ่ะยายเปปเปอร์ก็คือแบบว่าเนี่ยวงมาเนี่ยมีสี่คนได้ไม่ไม่จำเป็นต้องแบบมีฉันเพราะว่ายังไงยายเปปเปอร์จะเป็นคนที่แบบว่าอ่ะทุกคนแบบว่าตีตาไว้เลยนี่คือพิธีกรพิธีกรของวงยายเปปเปอร์ก็คงจะแบบนอยมาตลอดคือฉันต้องเป็นพิธีกรให้กับวงนี้ตลอดเลยต้องเป็นคนพูดอะไรอย่างเงี้ยฉันเหมือนไม่ใช่สมาชิกในวงอะไรอย่างงี้หรือเปล่าทุกคนอาจจะจำยายเปปเปอร์เป็นแบบพิธีกร เอ็ม ซี อะไรอย่างงี้ไปแล้วนะก็จะ feel หน่อยว่าเอ้ยวงมาร์ทเนี่ยมีสี่คนก็คงไม่เป็นไรเหมือนแบบยายเปปเปอร์ไม่มีตัวตนในวงอะไรอย่างงี้หรือเปล่าฉันก็ไม่แน่ใจคราวนี้ อี พี หน้าคงจะเป็นตอนของยายเปปเปอร์จริงๆแล้วนะแต่ลูกฉันก็ performance เลิศอยู่ใน อี พี นี้แต่ อี พี หน้าจะอ่อมไหม ไม่แน่ใจแต่ก็เดี๋ยวยังไงเขาก็ต้องคืนดีกันอยู่แล้วแหละฉันว่าต้องเป็นตอนตอนไป อี พี นี้ก็จบตอนของยายนาโน อี พี หน้าก็คงจะจบตอนของยายเปปเปอร์แหละไม่มีอะไรค้างคาไปมากกว่านั้นแล้วนะจ๊ะโอเคก็จบไปแล้วสำหรับการ reaction recap เมาส์มอยเมาส์ฉ่ำกับ ThamePo อี พี ที่ห้าอ่ะเรามาลุ้นกันว่า อี พี ต่อไป อี พี หก จะเป็นอย่างไรนะจ๊ะโอเคบ๊ายบายเจอกันจ้ะขอตัวไปนอนอีกสักรอบ